สวัสดีครับ วันนี้ผมได้ไมค์มาใหม่นะครับ ยี่ห้อ Sennheiser รุ่น MKE สองร้อย Directional Microphone นะครับ ก็ตัวนี้ราคาอยู่ที่ สามพันเจ็ดร้อยสี่สิบห้า บาทนะครับ รับประกันศูนย์ไทยก็เหตุผลที่ซื้อไมค์ตัวนี้มานะครับ มันดูเป็น MICROPHONE แต่มันดูไม่โดดเด่นเหมือน MICROPHONE รุ่นอื่นๆนะครับ ก็ภายในกล่องตัวนี้จะมีของแถมมาให้นะครับ ก็คือตัว MICROPHONE มี windscreen มีสาย สามจุดห้า มิลสำหรับกล้อง และก็สำหรับสายสำหรับสมาร์ทโฟนนะครับ สอง เส้น แล้วก็ มีเพามี quick guide มี safety guide อย่างง่ายนะครับ แล้วก็ตัวไมค์ตัวนี้นะครับ รับคลื่นตั้งแต่ สี่สิบ เฮิรตซ์ถึง สองหมื่น เฮิรตซ์นะครับ ขนาดขนาดก็ หกสิบเก้าคูณหกสิบคูณสามสิบเก้า มิลนะครับ น้ำหนัก เพียง สี่สิบแปด กรัมนะครับทำให้ไม่เป็นภาระในการถือไปเที่ยวนะครับ MKE สองร้อย เป็นไมค์รุ่นเล็กของ Sennheiser นะครับ ก็ Sennheiser มีรุ่น สองร้อย สี่ร้อย สี่ร้อยสี่สิบ แล้วก็ หกร้อย นะครับ ตัวนี้ผมแกะออกมาเล่นสักพักหนึ่งแล้วนะครับ ก็เปิดมาปุ๊บก็จะเจอ MICROPHONE ของเราเลย MICROPHONE ของเราวัสดุเป็นพลาสติกธรรมดาเลยนะครับ ตัวนี้ก็เป็นพลาสติก ตรงนี้เป็นตะแกรงช่วยกรองเสียงอะไรพวกนี้นะครับ แล้วมันดูผมมองว่ามันดูไม่ มันดูไม่ค่อยเป็น MICROPHONE เหมือนกับยี่ห้ออื่นๆนะครับ ผมก็เลยตัดสินใจซื้อตัวนี้มา เพราะว่า MICROPHONE ที่ผมมีอยู่เนี่ยมันดูแบบเป็น MICROPHONE จ๋าเลยเวลาถือไปมันก็จะดูเขินๆหน่อยนะครับ แล้วก็มีสาย แถมให้สองเส้นนะครับสำหรับกล้องและสมาร์ทโฟน แล้วสิ่งที่ทำให้ผมซื้อมาเลยนะครับ ก็คือตัว windscreen ตัวเนี้ยเวลาใช้งานนะครับ เราจะใส่ตัว windscreen แล้วก็ครอบไปทั้ง MICROPHONE เลยนะครับ มันก็เลยทำให้ไม่โดดเด่นเหมือนไมค์ยี่ห้ออื่นนะครับ แล้วก็อีกจุดหนึ่งนะครับที่ผมเห็นในรีวิวเมืองนอกแล้วผมไม่ค่อยชอบ แต่ว่ามาลองใช้เองแล้วรู้สึกติดใจเลยนะครับ ก็คือตัวช่อง สามจุดห้า เนี่ยเขาย้ายมาอยู่ด้านหน้านะครับทำให้เวลาเราไปถ่ายวิดีโอถ่ายอะไรแล้วมันแล้วสายมันไม่เกะกะนะครับ การที่มีสายไว้ด้านหลังเนี่ยมันเกะกะมากๆนะครับ แล้วก็ตัวนี้เขาเป็นแจ็คแบบ แบบขันน็อตยึดเข้าไปเลยนะครับ ก็คือเสียบเข้าไปปั๊บ ขันน็อตยึดเราไม่ต้องกลัวว่าสายมันจะหลุดเลยนะครับ ลักษณะใส่ MICROPHONE ปุ๊บก็จะเป็นลักษณะประมาณนี้นะครับ คือถ้าเราถือแบบเนี้ยมันก็ดูสวยแล้วนะครับ มันดูไม่โดดเด่นเหมือน MICROPHONE นะครับ แล้วถ้าเราใส่ตัว windscreen แล้วเนี่ย ผมชอบมากเลยนะครับ ก็สวมเข้าไป จะให้ด้านป้ายนะครับ อยู่ด้านหลัง MICROPHONE นะครับ สวมเข้าไปง่ายๆเลย พอสวมเข้าไปปั๊บลักษณะก็จะเป็นก้อนๆเหมือน เหมือนหนูตะเภาหรือเปล่า ทรงนี้แหละครับทำให้ผมรู้สึกว่าผมอะอยากใช้ตัว windscreen นะครับ เพราะว่า windscreen ของกล้องหลายๆรุ่นอะมันดูแบบมันดูแบบเยอะไปนะครับ แต่ว่าตัวเนี้ยมันดูแบบเป็นกลมกลืนเป็นอะไรก้อนๆนะครับ เดี๋ยวมาติดกับกล้อง Fuji เอ็กซ์ ที สี่ ตัวนี้นะครับ ก็ผมจะใช้ติดด้านข้างตรงนี้นะครับ ผมจะใช้ติดด้านข้างตรงนี้ ติดกับ body กล้อง เอ็กซ์ ที สี่ เรียบร้อยแล้วนะครับ ผมก็จะเอาสายที่มันอยู่ด้านหน้านะครับ พาดเข้ามาแบบนี้นะครับ พาดเข้ามาเสียบไมค์ด้านข้างแบบนี้นะครับ ทำให้เวลาเราไปใช้งานมันจะไม่เกะกะข้างหลังครับ ปกติสายมันจะต้องโยงจากข้างหลังมานะครับ ก็ทำให้เป็นกล้องที่ดูแบบมินิมอลนะครับ แล้วก็ตรงนี้ผมเอาไว้ใส่ GoPro Max นะครับ ก็ลักษณะที่ผมใช้งานทั่วไปนะครับ ก็จะเป็น GoPro Max อยู่ข้างบน แล้วก็มี MICROPHONE แล้วก็มีกล้องนะครับ ก็ส่วนใหญ่จะถือไปเที่ยวแบบนี้นะครับ แต่ก็จะไว้ใช้จะไปเที่ยวต่างจังหวัดอย่างเดียวนะครับ ถ้าชีวิตประจำวันก็ไม่ได้ใช้เยอะขนาดนี้นะครับ มันน้ำหนักค่อนข้างเยอะนะครับ ก็เดี๋ยวขอพูดเรื่องคุณภาพเสียงของ MICROPHONE MKE สองร้อย ตัวนี้ก่อนนะครับ พอดีผมได้เอาเอา MICROPHONE ตัวนี้ไปใช้ทริปแรกนะครับ ก็คือที่เขื่อนที่อ่างเก็บน้ำเขายายเที่ยงนะครับ วันที่ผมไปเนี่ยเป็นวันที่ลมหนาวเข้ามาอีกระลอกหนึ่ง ลมแรงมากนะครับ ถ้าเราไม่ใส่ตัว windscreen ตัวนี้นะครับ เสียงลมพึบพับพึบพับพับเยอะมากนะครับ การที่เราใส่ตัว windscreen ตัวนี้ไว้ตลอดเวลานะครับ ช่วยลดเสียงลมได้แบบเยอะมาก ไม่ต้องมานั่งปวดหัวเวลาเราตัดต่อแล้วแบบเสียงลมทำไมเข้าไมค์เยอะจังนะครับ ตัวนี้ช่วยได้ แล้วก็มีจังหวะหนึ่งนะครับ ที่นิกเขาไปยืนอยู่ตรงสันเขื่อนนะครับ ตรงนั้นน่ะลมแรงมากๆ แต่ว่าเสียงลมที่เข้า MICROPHONE น้อยมาก แล้วเสียงคนก็ยังได้ยินชัดเจนอยู่นะครับ แล้วก็อีกจุดหนึ่งของ MICROPHONE ตัวเนี้ยถามว่าเสียงดีไหม ผมตอบให้ตรงนี้เลยว่าเสียงธรรมดานะครับ ไม่ได้โดดเด่นเหนือแบรนด์อื่นๆเท่าไหร่นะครับ เดี๋ยวคลิปหน้าเดี๋ยวผมจะมาทดสอบ MICROPHONE ที่ผมมีนะครับ ว่าเปรียบเทียบกับ MICROPHONE ตัวเนี้ยมันเสียงเป็นยังไง ถ้าคะแนนเต็มสิบนะครับ ผมให้ด้านเสียงตัวเนี้ยแค่เจ็ดนะครับ แต่ด้านดีไซน์รูปทรงขนาดผมให้เต็มสิบนะครับ สิ่งที่ไม่ชอบก็คือสายสีฟ้าเนี่ยนะครับ มันดูโดดเด่นไปหน่อย แต่ก็ทำใจเอานะครับ เดี๋ยวเราไปดูคลิปที่ผมถ่ายที่เขายายเที่ยงมานะครับ ก็เผื่อเป็นไอเดียในการซื้อ MICROPHONE ใหม่นะครับ ถ้าชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กด Subscribe ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ
โอ้ <laughs> ลมแรงมากเลยค่ะ ลมแรงดูนะ ยิ่งอยู่ใกล้น้ำลมยิ่งแรง จากที่เรายืนตรงเนี้ยกับตรงนั้นน่ะ เชื่อไหมว่า คนละแบบเลย โอ้ ฟิล เนี่ย พอเรามาอยู่ตรงนี้นะ เหมือนกันเลย โอ้ยฟิลฟิล ลมแรงมาก หนาวมากค่ะ ตอนนี้ประมาณ ยี่สิบ องศา อากาศดี
<chuckles>